Amnuaydech แต่งครบทั้งพื้นและผนังครบจบในที่เดียว พื้นของเราติดตั้งง่ายด้วยระบบคลิกล็อก ไม่ต้องใช้กาวในการติดตั้ง มีให้เลือกถึง หกสิบสอง ลวดลาย หลากหลายสไตล์เริ่มด้วย Antique Series ลายไม้ชัด ผิวสัมผัสเรียบ สีสวยสมจริง True Touch Series ผิวสัมผัสและลวดลายเสมือนไม้จริง ลายตามตาไม้ Herringbone Series ติดตั้งแบบลายก้างปลา แต่สร้าง pattern ได้มากกว่าด้วยคลิกล็อกสี่ด้าน Stone Series ลายหินสวยงามหรูหรา ติดตรงไหนก็สวย Square สี่สิบห้า Series ลวดลายหินดูดีมีสไตล์ Smart Care Series กันลื่นได้ถึงระดับ อาร์ สิบ รองรับการใช้งานที่หลากหลาย Chevron สี่สิบห้า Series หรูหรามีสไตล์ Random ลายสวยเต็มแผ่น แผ่นใหญ่ที่สุดในตลาด มาทำความรู้จักที่ผนังกันต่อ ผนังไม้เทียม ดับเบิลยู พี ซี ดีไซน์สวยเสมือนไม้จริงสูงถึง สองจุดเก้า เมตร กันปลวกกันเชื้อราไม่ลามไฟ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ดีไซน์ทันสมัยเพิ่มมิติให้กับผนัง ลอนสวยโดดเด่นมีทั้งหมด สาม โปรไฟล์ ช็อปสินค้าพร้อมบริการติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพ ประสบการณ์ยาวนานกว่า สามสิบ ปี ช็อปเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท xsurface ดอท คอม.